บ้านต่างจังหวัด ดู๋ สัญญาจำใจยุติบทบาทรายการ 19 ปี ดู๋ สัญญาควงบุตรชายเที่ยวอุดรธานีบ้านเกิด พร้อมยกเปิดบ้านและเปิดตัวคุณพ่อในวัย 88 ปีเป็นครั้งแรก สุดยอดของอุดรเลย โดยบางครั้งคนอุดรแท้ๆอาจจะยังไม่เคยเข้าไปด้วยซ้ำ โดยเริ่มแรกจากไปชมทะเลบัวแดงและภูพระบาท ต่อไปด้วยที่วัดภูก้อน ซึ่งเป็นวัดที่มีอุโบสถสวยงาม จากชมสถานที่สวยๆแล้วก็ไปเที่ยวกันต่อในแบบผจญภัย ด้วยการนั่งรถอีแต๊กกล่องแก่งที่หมู่บ้านคีรีวงกต ซึ่งท่องเที่ยวด้วยแก่งด้วยรถอีแต๊กแบบนี้มีที่เดียวในประเทศไทยที่เกิดจากภูมิปัญญาชาวบ้าน ย้อนกลับไปเมื่อเป็นพิธีกรมากฝีมืออยู่คู่กับวงการทีวีมาอย่างยาวนานสำหรับดู๋ สัญญาคุณากร โดยเฉพาะภาพจำในรายการดังที่นี่หมอชิต ที่ปัจจุบันได้ยุบรายการไปแล้วท่ามกลางคำถามที่ค้างคาใจของผู้ชมว่า สาเหตุของการหลุดผังไปดื้อๆที่นี่หมอชิตคืออะไรกันแน่ โดยช่องดังปลดจริงหรือไม่ หรือจริงเจ้าตัวตัดสินใจเลิกทำเองเกี่ยวกับเรื่องนี้ พี่ดูได้เปิดใจเคลียร์ให้ฟังแบบชัดๆผ่านทางรายการสัมภาษณ์ ในทีมข่าวยืนยันว่า หากถูกปลดก็จะบอกว่าถูกปลด แต่ในความเป็นจริงแล้วเป็นเพราะว่าเรายกเลิกรายการเอง ส่วนสาเหตุเป็นเพราะกิจการไม่เอื้อ ส่วนทำไมถึงเลิกโดยไม่ร่ำลา เพราะผมคิดว่าเราเป็นเพียงแค่รายการรายการหนึ่งในหลายร้อยรายการ และเราไม่ได้ตัดสินใจเลิกรายการเพื่อไปอยู่ดาวดวงอื่น ไปทำธุรกิจอื่น แต่เรายังอยู่ในธุรกิจนี้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องฟูมฟายไม่ต้องงอแง เพราะเมื่อโลกมันเปลี่ยนคุณก็ต้องหาหนทางอื่นต่อไป ในเท่าที่คุณจะทำได้กับการเปลี่ยนแปลงนั้น ตอนอายุ 50 กว่าตอนนั้นได้ตัดสินใจเลิก ผมไม่เศร้าไม่ทุกข์และไม่ได้ต้องการให้ท่านผู้ชมมาดราม่า แค่หายไปจากตรงนี้จากตรงนั้นไปอยู่ตรงอื่น ตรงไหนก็ว่ากันไป สิ่งเดียวที่เสียใจคือเป็นห่วงลูกน้องเท่านั้นเองไม่มีเรื่องอื่นเลยเอาจริงไหม คือช่องถอนเขาก็ถอนไว้ช่วงให้คนอื่น มันไปตาม และเขาก็ได้อยากเวลา เขาอยากได้เวลา เขาอยากให้เราออก เราก็ออกจากตรงนั้น ดูสัญญายังเปิดเผยถึงปมในใจ ฝังอยู่รู้สึกว่าความผิดพลาดตลอดระยะเวลาการทำหน้าที่พิธีกรว่า เรื่องผิดพลาดมันต้องมีอยู่แล้ว เพราะคนเรามันไม่ได้ดีตลอด ถามว่าปมมันเกิดจากความรู้เรื่อง เกิดจากผมไปถามนักแสดงหญิงคนหนึ่งที่ค่อนข้างสนิทกัน แล้วในรายการผมก็ถามถึงเรื่องการศึกษาของเขา แล้ววันนั้นเราก็ถามไปว่ามันเป็นแบบนั้นหรอ แบบนี้หรอ แล้วน้องก็เสียใจเหมือนไปคิดว่าไม่ตรงกับที่เขาว่าสิ่งที่คนเล่านั้นด้วยเจตนาหนึ่งหรือเปล่า อย่างไรก็ดีผมคงไม่ให้รายละเอียด ซึ่งน้องเขาเสียใจร้องไห้ มันเป็นเรื่องที่ผมเสียใจจนถึงทุกวันนี้ค่ะ